สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาพูดถึงละครและซีรีส์ใหม่ปี 2022 ที่น่าจับตามองว่าจะโกยเรตติ้งปี 2022 ซึ่งปีนี้จะมีละครและซีรีส์ฟอร์มยักษ์จากหลายเรื่องหลายช่องมาให้ออกอากาศได้ดูกันตลอดทั้งปี และจะมีเรื่องอะไรกันบ้างที่น่าจับตามองในปี 2022 เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ เรื่องแรกสร้อยสบันงาของทางช่อง 3 จากเมเกอร์เจกรุ๊ปจำกัดนั่นเองนะครับผมนำแสดงโดยนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมชนกนั่นเองนะครับผมซึ่งละครเรื่องนี้ก็ได้ลาจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งสามารถโกยเรตติ้งเรียกคะแนนจากคนผู้ชมได้ดีเลยทีเดียว กับการโดดมารับร่วมงานเป็นครั้งแรกของทางช่อง 3 กับใบเฟิร์นพิมชนก ซึ่งกับเรื่องราวเกี่ยวกับของผู้หญิงที่ชิงดีชิงเด่นกันนั่นเองนะครับผม เรื่องที่ 2 ซ่านเสน่หาจากฝีมือผู้จัดอย่างโตปิยวดีมาลีนนท์ กับละครแนวดราม่าเข้มข้นที่น่าจับตามองตั้งแต่เปิดตัวนักแสดงนำอย่างเต้ยพงศกรและมิ้นท์ชลิตา ซึ่งพลิกบทบาทครั้งสำคัญ และเป็นการหวนกลับมาเล่นละครเต็มตัวในรอบ 12 ปีของพลอยชิดจันทร์นั่นเอง จะแซ่บแค่ไหนก็ต้องรอไปดูกันเลยนะครับผม เรื่องที่ 3 มัดหัวใจยายซุปตาทำเอาแฟนๆใจจดจ่อกับผลงานการกลับมาของนางเอกคุณแม่คนสวยอย่างเจนนี่อันพาร์ท ณ ป้อมเพชร ซึ่งมาประกบกับพระเอกรุ่นน้องเป็นครั้งแรกอย่างกัฟคณาวุฒิในเรื่องมัดหัวใจยายซุปตา ละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่กระแสแรงทุกการเคลื่อนไหวนั่นเอง ซึ่งเป็นเรื่องราวของซุปตาคนสวยที่ชีวิตขาลงโดนสกัดดาวรุ่งจนพลาดท่าไปมีสัมพันธ์กับช่างแต่งหน้าหนุ่มสาววายจนตั้งท้องขึ้นมาจนทำให้ต้องมาอยู่ด้วยกันชายคาเดียว และความรักวุ่นๆก็บังเกิด ซึ่งเห็นจากเคมีความเข้ากันบอกเลยเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่ไม่น่าพลาดจริงๆ 4. กรงน้ำผึ้งจากค่ายมีเดียซีน ผลงานล่าสุดของพระเอกซุปตาเบอร์หนึ่งของวิกหมอชิตนั่นก็คือเวียร์ ศุกลวัฒน์กับบทดราม่าสุดท้าทายประกบคู่กับนางเอกดาวรุ่งเจ้าน้ำตาอย่างพระพายรมิดา เรื่องราวที่มีฉากหลังเป็นคดีฆาตกรรมอำพรางที่ต้องตามหาว่าใครคือฆาตกรตัวจริงกันแน่ นอกจากนี้ต้องลุ้นไปกับเรื่องราวแล้ว เราก็ยังมีประเด็นเรื่องโลเคชั่นที่สวยงามจากทั่วทุกภาคของประเทศไทยอีกด้วย เรื่องที่ 5 บ่วงวิมาลาเป็นภาคต่อของโซ่เวรี ละครที่มีกระแสแรงที่เคยสร้างความประทับใจให้กับคุณผู้ชมมาแล้ว ผลงานจากค่ายของนีโน่บราเธอร์ของผู้จัดนีโน่เมธานีและหนิงปณิตานั่นเอง เป็นครั้งแรกของมิกทองระยะ และนักแสดงสาวฝีมือดีอย่างเปรี้ยวทัศนียาในบทสุดท้าทาย พร้อมด้วยนางเอกคนเก่งอย่างปูเป้ แถมเซอร์ไพรส์ด้วยคู่ขึ้นสุดฮอตอย่างเข้มหัสวีและมุกดานลินรัตน์มาร่วมรับเชิญในเรื่องนี้อีกด้วย 6. สร้อยนาคีเป็นละครที่เกี่ยวกับพญานาค ซึ่งก็เตรียมพบกับละครฟอร์มใหญ่และ CG อย่างอลังการอย่างสร้อยนาคี ผลงานจากค่ายมุมใหม่ละครแนวดราม่าลึกลับเข้มข้น ซึ่งนำแสดงโดยนาวทิสานาถ แคทริยาอิงลิช อานัทลาพานิช ทัศน์ ณ ตะกั่วทุ่ง และดอมเหตระกูล พร้อมด้วยนักแสดงนิวเจนของช่อง 7 อย่างปลิววรพลและการ์ตูนณัชชา ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าจับตามองกับบทบาทท้าทายของนาวทิสานาถจากแม่เบี้ยสู่นางพญานาคี 7. เพลิงนรี ละครดราม่าสุดเข้มข้นจากปลายปากกาของกฤษณาอโศกสิน ซึ่งทั้งสองเรื่องโดยมีนักแสดงดารานำมากมายอย่างหนุ่มศรราม ฟลุ๊คเกริกพล พร้อมด้วยแบงค์อาทิตย์ พระพายรมิดา โมอามีนา คลาวเดียจักรพันธ์ และจอยชลธิชา ผลงานการผลิตจากค่ายของดาราวิดีโอ ซึ่งแน่นอนครับตอนนี้นักแสดงนำหลักอย่างกบสุวนันท์นางเอกตัวแม่ก็ได้ถอนตัวออกไปจากละครเรื่องนี้แล้ว คงต้องรอดูกันว่าใครจะมารับบทบาทนี้แทนกันแน่ 8. เข็มซ่อนปลายเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของนางเอกเจ้าบทบาทอย่างนุ่นวรนุช ซึ่งพบกันครั้งแรกในบทดราม่าเชือดเฉือนกับทิสาวริธิสา และเป็นการพลิกบทบาทสุดขั้วของบูมกิตก้อง ยูโรยศวรรษ และเป็นการกลับมาร่วมงานอีกครั้งหนึ่งกับช่อง 7 HD นั่นเอง นั่นก็คือเก้าจิรายุ ร่วมด้วยพลภูลพัฒน์ กุ๊กกิ๊กกรกฎ และมิลลี่อภิสรา พร้อมกับเป็นผลงานจากค่ายของ Magic Eve Entertainment 2 นั่นเอง เป็นผู้ของผู้จัดคนเก่งอย่างเจี๊ยบโสภิตนภา 9. ศีรษะมารละครผีในตำนานอย่างศีรษะมารแนวแอคชั่นดราม่าลึกลับ ที่เคยสร้างความสยองขวัญในอดีตได้กลับมารีเมคในเวอร์ชั่นของปี 2022 ซึ่งได้นางเอกสาวอย่างหยาดทิพย์ราชปาลมารับบทเป็นปี หญิงสาวที่ประสบอุบัติเหตุจนร่างและหัวแยกขาดออกจากกัน แต่ก็ได้รับการผ่าตัดต่อศีรษะเข้าไปจากนายแพทย์ผู้เป็นอานั่นเอง เสริมทัพด้วยนักแสดงอย่างยีนเกวลินสมาร์ทกฤษดา วิลลี่แม็กอินทอช ชินชินวุฒิ แท็คภรัณยู ภูมิภูริพัฒน์ บอสพุทธิพงษ์ และโกโก้อารยา 10. เล่ลุนตยา เป็นละครพีเรียดฟอร์มยักษ์แห่งปีของทางช่อง 8 นะครับผม เป็นซีรีส์ชุดผีผ้าบทประพันธ์ดังของพงศกร ที่มีแรงบันดาลใจมาจากเบื้องหลังความเป็นมาของวัฒนธรรมผ้าพม่าที่ละเอียดอ่อน เป็นละครหลายคนจับตามองกันอย่างมาก ซึ่งนำแสดงโดยยุ้ยจิรนันท์มาประชันบทบาทครั้งแรกกับนางเอกสาวที่ได้ร่วมงานกับช่อง 8 เป็นครั้งแรกอย่างวาวานิชาลี และเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาถรรพ์ของผ้าลุนตลา สีชมพูที่มาพร้อมเรื่องราวสุดลี้ลับจากการค้นหาคำตอบ 11 สายรุ้งเป็นผลงานล่าสุดของนางเอกสาวอย่างแซมมี่คาเวลที่โดดมาร่วมงานครั้งแรกกับทางช่องวัน 31 ซึ่งครั้งนี้ได้มาประกบคู่กับพระเอกสุดฮอตอย่างป้องณวัฒน์นั่นเองนะครับผม เป็นเรื่องราวดราม่าเข้มข้นของนางแบบสุดฮอตที่ชีวิตต้องเจอกับมรสุม ซึ่งเรื่องนี้มีนักแสดงมาร่วมสมทบความเข้มข้นด้วยอย่างเช่นปี๊บรวิช แคทริยา อิงลิชนั่นเอง และเรื่องสุดท้ายคือฟ้าเพียงดิน เป็นละครพีเรียดดราม่าสุดคลาสสิกเรื่องราวของทาง Exact นั่นเอง ฟ้าเพียงดินถูกหยิบมารีเมคอีกครั้งในรอบ 21 ปี โดยมีนักแสดงนำอย่างปราง กัญญ์ณรัตน์ประกบคู่กับพระเอกอย่างฟิล์มธนภัทรพร้อมที่จะเปิดฉากความเข้มข้นของการกลับมาทวงคืนสมบัติของหญิงสาวผู้ที่มีชีวิตพลิกผันนั่นเอง และนี่คือละครทั้ง 11 เรื่องที่จะมาโกยเรตติ้งในปี 2022 กันนะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ